สวัสดีนะครับ ต้อนรับสู่การวิเคราะห์แนวโน้มรายสัปดาห์ของวันที่ 18 เมษายนจนถึง 22 เมษายนนะครับ สำหรับสัปดาห์ นี้เนี่ยต้องบอกว่าข่าวเกี่ยวกับสงครามเนี่ยก็ยังมีมาเรื่อยๆนะครับ การเจรจา ยูเครนกับรัสเซียก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะคืบหน้าอะไรเลย และแถมไม่พอเนี่ยสถานการณ์ก็ดูจะเลวร้ายยิ่งขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าจะมีการรบกันทางด้านตะวันออกของยูเครนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวนะครับการสงครามที่จะต้องจับตามองพอสมควรเลย เพราะว่าจะกระทบกับทองคำหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ข่าวเบาๆลงไป แต่ตอนนี้ข่าวเริ่มกลับมามีอิทธิพลต่อทองคำอีกรอบแล้วนะครับ ทีนี้ในเชิงของข่าวสัปดาห์นี้เนี่ยในข่าวตาราง Forex Factory เนี่ยไม่ได้มีข่าวที่นะครับกระทบกับสกุลเงิน US ดอลลาร์มากนักนะครับ จะมีก็แค่ประมาณวันพฤหัสตอนกลางคืนครับที่จะมี ประธานเฟดออกมาพูดนะครับ แต่ก็ อาจจะไม่ได้กระทบกับกราฟขนาดนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังไว้นะครับ โอเค ในเชิงของเทคนิคแล้วเนี่ย ตอนนี้นะครับก็อย่างที่ ได้เคยวิเคราะห์ไปไว้ในสัปดาห์ก่อนนะครับ ถ้าเรามองกันในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการ sideway ได้ของราคาทอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นว่า มีจุดเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงก็คือตรงแนวต้านตรงนี้นะครับ ราคาเนี่ยเบรกขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยพอเบรกขึ้นมาแบบนี้ นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้หลุดเขาเรียกว่าหลุดการเป็น sideway แบบชัดเจนนะ ดังนั้นนะครับเบรกตรงนี้เราก็ยังจะขอ bias หน้า buy อยู่นะ โดยที่เป็นการ bias หน้า buy ที่มีแนวต้าน sell รออยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นกลยุทธ์สัปดาห์นี้เนี่ยจะมองได้ทั้ง sell และ buy นะครับ ขึ้นอยู่กับ ว่าเรามองด้านไหนนะ ถ้าเราเชื่อนะครับว่าทองคำยังเป็นขาขึ้นเราจะรอ buy นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะรอราคาครับย้อนกลับลงมาทดสอบที่บริเวณแนว 1940 จนถึง 1922 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อย buy ขึ้นไป รอดูสัญญาณ price action นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงก่อนนะ แต่ถ้าเกิดราคาปิดนะครับต่ำกว่า 1915 เนี่ย ถ้าปิดนะครับต่ำกว่าเงี้ย มีแท่งปิดต่ำกว่า SL ลงมาเงี้ย ก็คือ cut นะครับ แล้วค่อยดูว่าราคาจะเด้งอีกทีตอนไหนนะ แต่ถ้าไม่ cut เนี่ยก็มีความเสี่ยงครับว่าราคาจะทะลุแล้วลงต่ออย่างนี้ก็ได้ ดังนั้นแนะนำว่า cut ออกมาก่อนนะครับ ถ้าหลุด 1915 สำหรับฝั่ง sell ถ้านะครับใครยังมองว่า ขึ้นไปเนี่ยน่าจะโดนเทขายลงมาอีกนะ ก็ให้ไปรอ sell ที่โซนแนว 1989 ครับ จนถึง 2009 ครับ โซนนี้นะครับ ราคาขึ้นมา แต่ก่อนจะ sell เนี่ยผมมี Remark เล็กๆว่าอย่าเพิ่งรีบ sell ทันทีที่ราคาขึ้นมาถึงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงนี้สงครามยังไม่สงบ มีโอกาสที่ราคาจะนะครับพุ่งขึ้นเพราะข่าวสงครามได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยใครจะ sell อันตรายนะครับ อาจจะต้องรอให้ราคาเปลี่ยนทรงอย่างชัดเจนก่อนแล้วถึงค่อย sell นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าให้แนะนำก็คือลองอาจจะตี trend line ขึ้นมาสักเส้นก็ได้ครับ ราคาจะเกาะอยู่เส้นนี้ครับ แล้วพอทะลุ trend line จริงๆนะครับ ย้อนกลับมา test แล้วเราค่อยเข้า ทีหนึ่งให้เป็นอย่างนี้ดีกว่า จะปลอดภัยกว่านะครับ ถ้าใครจะ sell นะ โอเคครับสำหรับ SL เนี่ยถ้าเกินระดับราคา 2,013 เหรียญขึ้นไปแล้วเนี่ย SL ออกมาก่อนนะครับ ถ้ามีแท่งปิดพุ่งขึ้นมาทะลุ SL แบบนี้นะครับ cut เลยนะ เพราะว่าราคาจะนะครับขึ้นไปถึง high เดิมได้เลยนะครับ ที่ราคา 2,059 เหรียญนะ โอเคครับ นี่คือแนวโน้มนะครับ ของทองคำสัปดาห์หน้า เดี๋ยวดูคู่ต่อมาครับ คู่นี้ครับสำหรับดาวโจนส์นะครับ US30 ก็เป็นคู่ที่น่าสนใจเหมือนกัน ถามว่าทำไมดาวโจนส์นะครับ มีการขึ้นมานะครับ อย่างเรียกว่าชัดเจนในช่วงประมาณ 1 2 3 4 5 6อ่ะย้อนกลับไปประมาณนะครับ 5 สัปดาห์ถึง 6 สัปดาห์นะครับดาวโจนส์พุ่งขึ้นมาเนาะโดยที่ตอนนี้นะครับมองว่าเป็นการแม้ว่าจะเป็นนะครับการลงมานะครับในช่วงนี้มองว่าเป็นการพักตัวครับ พักตัวเพื่อรอโอกาสนะครับ ที่จะขึ้นต่อภาพเป็นแบบนี้ ดังนั้นนะครับในเชิงของกลยุทธ์หลักแล้วจริงๆเนี่ยสัปดาห์นี้เราจะรอ buy นะครับที่โซนล่าง เราจะรอราคาลงมานะครับโซนนี้ที่โซนประมาณราคา 33412 จนถึง 32808 แล้วรอสัญญาณกลับตัวครับค่อย buy ขึ้นไป อันนี้คือแผนหลักเลยนะครับ เรารอ buy นะ แต่ว่าถามว่าทำไมผมถึงมีหน้า sell เข้ามาด้วย เพราะว่าด้วยความที่ระยะสั้นนะครับ ราคายังเป็นเทรนขาลงนะ และก็มองว่าจะเป็นการลงไปเรื่อยๆครับ จนถึงโซน buy แล้วค่อยเด้ง เพราะฉะนั้นนะครับเราก็อาจจะยังสามารถนะครับหาโอกาสทำกำไรนะครับลงมาก่อนได้แล้วค่อยไปรอช้อน buy ด้านล่างตามแผนอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการ sell นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 34842 นะครับ จนถึง 35126 ถ้าราคาขึ้นมาดูนะครับ divergence สัญญาณกลับตัวสักนิดนึงแล้วค่อยเข้านะครับ เดี๋ยวเพิ่งรีบเข้าทันทีนะ SL อยู่ที่ 35252 ครับ นี้ก็จบนะครับสำหรับคู่ดาวโจนส์นะ ต่อที่คู่สุดท้ายครับคู่ของ GU GU นะครับ ถามว่าทำไมถึงมอง buy ทั้งที่รวมๆแล้วก็ยังเป็นลงใช่ไหม ก็ จริงอยู่ครับ แต่ว่าจริงอยู่นะที่เป็นเทรนลงแต่ด้วยความที่ ตรงนี้ครับ เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้เป็นการนะครับมีเพาพุ่งขึ้นมาแบบชัดเจนมากๆ และเป็นการพุ่งขึ้นมาที่จะเห็นว่าผมขีด trend line ไว้ ที่ก็ทะลุ trend line นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็เลยนะครับขอ มองว่านะตอนนี้นะครับราคา อาจจะกำลังเริ่มฟอร์มตัวนะครับ เพื่อเตรียมตัวที่จะทำขาขึ้น เราอาจจะเป็นต้นเทรนก็ได้ครับตรงนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยอาจจะไปต้องเล่น lot size ใหญ่ครับ เพราะว่าเราสวนเทรนภาพรวมอยู่นะ แต่เรามองว่ามันมี impulse ไงในช่วงที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเลยจะ buy ไปนะครับสัปดาห์นี้ จุดเข้านะครับอยู่ที่ประมาณแนวโซน 1.30399 จนถึง 1.29933 นะครับโซนนี้ราคาลงมายึกยักสักนิดนึงนะครับ รอดูสัญญาณกลับตัวแล้วค่อย buy ขึ้นไป เหมือนเดิมนะครับสำหรับ SL เนี่ยอย่าให้ราคาปิดนะครับ มีแท่งปิดหลุดลงมา อย่าให้หลุด 1.29736 นะครับ ถ้าหลุดเนี่ยอาจจะต้อง cut ไปก่อนนะเพราะว่าอันตรายนะ อาจจะอยากลงต่อได้ไกลเลยนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดเนี่ยก็แน่นอนครับ TP ที่จะขึ้นไปคือ 1.31426 จริงๆ สัปดาห์ก่อนเนี่ยผมได้ครับให้การวิเคราะห์ไว้แล้วนะ แล้วก็ TP ที่ 1 ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้ว เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการมาย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วขึ้นไป TP ที่ 1 อีกรอบหนึ่ง ที่ 1.31426 นะครับ แล้ว ถ้าเกิดว่าจะปล่อยขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ TP ก็อยู่ที่ 1.31724 แล้วก็สุดท้ายครับ TP อยู่ที่ 1.32065 นะครับ ที่โซนนี้ อันนี้ก็คือแนวโน้มสำหรับ GU สัปดาห์หน้าครับ ก็จบกันไปครับสำหรับ 3 คู่ทองนะครับ ดาวโจนส์แล้วก็ GU เป็นคู่น่าสนใจสัปดาห์นี้นะครับ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของเรานะครับ แล้วก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่เขา จำเป็นจะต้องรู้นะครับ ที่เขาจะต้องได้รู้นะครับ แนวโน้มนี้ไว้เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับการเทรดของเขานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ